คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่ตารางเล่นกับลูกเวอร์ชันที่1ในธีมน้ำมาแล้วค่ะ
ตารางนี้ก็เป็นตารางที่คุณพ่อทำมา เป็นไกด์คร่าวๆ แล้วก็วันนี้เรามาเหมือนกับคุณแม่เขาอยากสวมบทเป็นอาจารย์เขาจะมาคอมเมนต์งานก็
Wrap up เร็วๆ
โอเคมาดูกัน
Wrap up เร็วๆนะคะ ตารางเล่นนี้เกิดจากแนวคิด 3 แนวคิดนะคะ
ครับ
ที่ฟอนอยากทำให้ strong ก็คือแนวคิดของ Montessori ของ
มัน
Waldorf แล้วก็การเรียนการสอนแบบฟินแลนด์ค่ะ
และสุดท้ายมาเลือกธีมในแบบที่เราอยากทำ
ใช่ค่ะ
เพราะเราก็จะรู้ว่าแบบไหนที่มันสนุกสำหรับลูกเรา อย่างเรารู้ว่าลูกเราชอบน้ำชอบเล่นกับน้ำเราก็เอาธีมน้ำมานำเป็น อันที่หนึ่งเลย
ธีมแรก EP แรก
อันนี้มาดู first draft มันก่อนแล้วกันว่าแนวทางการทำตารางมันมีอะไรบ้างที่เราใส่ลงไปในตารางนี้นะครับ
ค่ะ
อันดับแรกก็คือตารางนี้ครับโอเค ก็จะเห็นว่าทำธีมเป็นสีฟ้านะครับ เพราะว่าจะได้ดูง่ายนะครับ จะได้ดูง่ายว่าธีมน้ำก็เป็นสีฟ้า
เป็นธีมน้ำ
ต่อไปทำธีมป่าธีมเขาอะไรจะเป็นสีเขียวก็ได้สมมติ ทีนี้ด้านขวาบนก็จะเห็นว่ามีวีคนะครับ ก็คือ รายสัปดาห์ ต่อไปคุณพ่อคุณแม่ก็มาโน้ตได้ว่าอันนี้ของสัปดาห์ที่2ที่3ที่4 อันนี้ของวีคที่ 1นะครับวีคที่1ต่อมานะครับนี่ธีมก็คือคุณพ่อเขียน
ใช่
water ก็คือว่า เราจะเริ่มตั้งต้นจากน้ำแล้วก็ต่อยอดไปเป็นกิจกรรมต่างๆนะครับ ต่อมาก็จะเป็นสีนะครับสี
ค่ะ
navy blue สี blue เนี่ยเราก็จะเน้นให้ลูกเรารู้จักสีที่เกี่ยวกับน้ำคือสีฟ้าสีน้ำเงิน เป็น keyword ก็คืออาจจะได้เรื่องคำศัพท์ด้วย
ค่ะ
blue
แต่อย่าง strong เนี่ย เรื่องสีเขาได้ไปนานแล้ว แต่ฟอนคิดว่าอันนี้ฟอนจะพยายามทำให้มันกลางลงมาอีก เพื่อที่ว่าพอคนอื่นหยิบตารางนี้ไปใช้เนี่ย ก็จะได้เกิดประโยชน์ค่ะ
อย่างที่คุณหมอสุธีราเขาบอกไว้ว่าถ้าพูดถึงพัฒนาการเรื่องสีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ3ขวบที่น้องๆหนูๆจะรู้จักเรื่องของสี
3หรือ 2นะ
3ครับถ้าเอาจริงๆนะแยกสีก็คือ3ขวบเลยแต่อย่างสตรองเนี่ยเขาได้ไวหน่อยขวบเดียวเพราะว่าเราให้เล่นบ่อบอลลูกบอลแล้วเราก็พูดคำศัพท์
ลูกบอล
คือเยอะมากในช่วงที่เขาแบบกำลังรับเนี่ยเราพูดคำนู้นคำนี้เต็มไปหมด
ใช่ คือแบบสมองของลูกอะค่ะ
เขาก็เลยไวนิดนึง
มหัศจรรย์มากเลย คือ มันมหัศจรรย์
ครับแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีคำว่าช้าเกินไปนะครับไม่มีคำว่าช้าเกินไป
ใช่ค่ะ
อ่ะธีมน้ำก็จะเป็นเราจะเน้นที่สีฟ้าอย่างน้อยสีฟ้าสีน้ำเงินนี้ต้องโอ้โหจำได้ขึ้นใจเลย ช่องต่อมาเขียนว่า observation เนี่ยคือว่าเด็กๆจะได้อะไรจากกิจกรรมนี้ได้สังเกตอะไรนะครับคุณพ่อก็มีเขียนเป็นไกด์คร่าวๆแหละนะว่าอย่างน้อยก็น่าจะได้รู้จักเรื่องของการลอยหรือจมนะครับวัตถุ
วัตถุที่จะลอยน้ำหรือวัตถุที่จะจมน้ำ
ใช่ หรือว่าการไหลของวัตถุไปตามน้ำอะไรแบบนี้
ตามแรงโน้มถ่วง
หรือสีกับน้ำก็จะได้เห็นการกระจายตัวของสี
อันนี้เพิ่มได้อีกเลยค่ะ การเปลี่ยนสถานะของน้ำ จากของเหลวกลายเป็นของแข็ง น้ำกลายเป็นน้ำแข็ง แล้วก็อุณหภูมิของน้ำ น้ำเย็น น้ำธรรมดา น้ำอุ่น เพื่อที่เราจะได้เพิ่มประสาทสัมผัส เพราะว่าแค่ลูกเราเอามือจุ่มไป ในน้ำที่อุณหภูมิต่างกันเนี่ยเขาก็ได้เรียนรู้ ได้รับการกระตุ้นในประสาทสัมผัสแล้วค่ะ
ครับทีนี้มาถึงส่วนสำคัญนะครับนี่คือ keyword คือสิ่งที่เราอยากจะให้ ลูกเราได้นะใน1
ใช่
week เนี่ยต้องได้ keyword อะไรบางอย่างไปนะฮะอย่างโจทย์อันแรกของเราเราจะเริ่มจากคำว่า ลูกทำได้นะครับ
หนูทำได้ you can do it
ใช่ อันนี้มันก็จะสัมพันธ์กับเรื่องของ self esteem ที่อย่างหมอประเสริฐบอกว่าในวัยนี้มันเป็นวัยที่เราน่าจะต้องใส่เรื่อง ความเชื่อมั่น
ใช่ค่ะ
ในตัวเองให้ลูกมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมแต่ละอย่างที่เราเอามาเนี่ยต้องส่งเสริมให้แบบลูกเราประสบความสำเร็จทำได้
มันอาจจะยากหน่อยหรือรอบแรกอาจจะเลอะเทอะแต่พอเราทำซ้ำๆเราจะให้กำลังใจลูกเราโดยบอกว่า
อืม
you can do it
อืม
ตลกมากเลยนะพ่อนะใช้คำนี้กับ Strong นะคะ
ครับ
แล้วเวลา Strong เขาเหนื่อยอ่ะแล้วเขาเห็นหน้าเราเหนื่อยเดินขึ้นบันไดอะไรเงี้ยเขาก็หันมาพูดกับป้อนนะว่า
อืม
you can do it mommy เราตกใจมากเลยกับประโยคนั้นออกมาเราก็เลยหยิบคำนี้มาเพื่อที่ว่ามาพูดกับลูกกันเถอะว่าหนูทำได้นะ you can do it ให้กำลังใจเขาบิวเขาตอนเขาทำกิจกรรมต่างๆแล้วเขาจะซึมมันเข้าไปเองแบบที่เราคาดไม่ถึงเลยค่ะ
ถ้า บ้านไหนอยากจะเสริม keyword อีกสักคำอันนี้ก็ได้เหมือนกันจะเป็นคำว่าอะไรครับ
Be careful ระมัดระวังอะไรก็ได้
ระวังระมัดระวังก็ได้ นะครับ
หรือว่าแบบหรืออาจจะเป็นธีม
อ่า
thank you อะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยค่ะในแต่ละวีคแม่ฟ่อนกับพ่อสโตนอ่ะจะหยิบมาเป็นคู่ๆแค่คู่เดียวเพื่อที่ว่าที่บอกว่าอยากให้เตรียมคนในบ้านว่าเฮ้ยเราช่วยกันพูดคำนี้กับลูกหลานของเราในชีวิตประจำวันเลยช่วยกันพูดประโยคนี้ช่วยกันพูดคำนี้ในบริบทต่างๆที่มันสัมพันธ์กัน
ใน ใช่ มันเหมือนประโยคทองที่แบบซึมซับไว้แล้วเป็นเรื่องที่ดีกับเขาด้วยนะครับ
ใช่ ใช่
คราวนี้ช่องต่อไปก็เห็นว่ามันเขียนว่า vocab อันนี้ก็เราก็เสริมเรื่องภาษาไปหน่อยถ้าเรื่องน้ำเราก็คิดว่าอาจจะเป็นคำว่า fish หรือคำว่า water
ใช่รองวัย2ขวบ5เดือนตอนประมาณ 5เดือนนะคะ
อืม
เขาสะกดชื่อคนได้
อ่า
โดยที่พูดบ่อยๆใช่
ชื่อตัวเอง
S T R O N G คือเราทำให้มันตลกตลกแล้วเขาก็แบบ
อ่า
strong เขาไม่ strong เขาต้อง
อืม
<laughs> ก็คือเรามองว่าอย่างน้อยให้ลูกเราคุ้นชินกับเสียงและถ้าไปจับกับหลักการ Montessori อะค่ะเขาจะบอกว่าเขาจะพยายามให้เด็กเนี่ย
อืม
ลิงก์ข้อมูลว่า รูปร่างแบบนี้ คือตัว F รูปร่างแบบนี้คือตัว I ตัว I มันคล้ายกับอะไรเลย คล้ายกับเลข1เลยอะไรเงี้ยคือเขาจะลิงก์ไปเรื่อยแล้วเราจะตกใจว่า สมองของลูกเราอะเชื่อมโยงได้เป็นแบบโยงใยแบบ ที่มหัศจรรย์มากๆเลยเพราะฉะนั้นไม่กดดันตัวเองค่ะทุกๆคน บางทีเราใส่มาให้ ว่ามันจะเอาคำไหนได้บ้าง แต่คุณพ่อคุณแม่หรือ คนอื่นเนี่ยเพื่อนๆทุกๆคนสามารถหยิบไปแค่คำเดียว หรืออาจจะเบิ้ลหรืออาจจะเพิ่มได้หมดเลย
ใช่
แต่ มองว่ามีหน่อยมันเป็นธีมที่ทำให้เราทำกิจกรรมได้ง่ายขึ้นค่ะ
พอมาดูตัวกิจกรรมที่เราวางกันไว้อันนี้คุณพ่อวางกันคร่าวๆแต่ยังไม่ได้ fix นะคือประมาณว่า
ค่ะ
research กิจกรรมสนุกๆมาใส่นะครับ อันนี้คุณพ่อจะวางเป็น5วันก่อนก็คือเหมือนจันทร์ถึงศุกร์แต่ว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะยังไม่ได้วางเพราะว่ากิจกรรมไหนที่น่าสนใจดึงเอามาทำเสาร์อาทิตย์ซ้ำก็ได้
5 วัน วันละ 3 กิจกรรม เหมือนในคลิปเบื้องหลังตารางเล่นของลูก ถ้าใครยังไม่ได้ดูไปดูได้ว่าที่มาของตารางนี้มันเป็นยังไงนะคะ
บางอันที่ยกตัวอย่าง
เรียงมาแล้ว
ได้เลยให้ลูกของเราเนี่ยทำอะไรอย่างนี้คือทำเรือ
DIY เลย ทำเรือ
สิ่งที่ทำเนี่ยก็คือจะเป็นตัวใบเรือเสียบใบเรือเนี่ยเข้ากับวัสดุต่างๆที่คุณพ่อคิดไว้
ที่ลอยน้ำได้
ก็จะมีอย่างเช่นโฟมหรือจะมีสกอตไบรท์หรือจะเป็นกระดาษก็ได้
ฟองน้ำ
เราก็จะจบกิจกรรมแรกด้วยการมีเรือหลายๆแบบที่น้องๆหรือลูกเราเนี่ยทำขึ้นมานี่คือกิจกรรมแรก พอกิจกรรมต่อเนื่องไปนะครับคราวนี้ลงมาของจริงแล้วคือมีกะละมังมีน้ำมาเล่นน้ำกันก็จะเป็น boat experiment หรือ boat racing ก็ได้ boat racing ก็คือเป่าหรือปล่อยเรือไปตามทางน้ำนะครับหรือ boat experiment เอาเรือเนี่ยมาลองวางในน้ำดูแล้วว่าเอ๊ะลำไหนลอยลำไหนจมเหมือนให้เขาได้เห็นเรือของเขาที่เขาทำเนี่ยเอามาเล่นในน้ำจริงๆมันเป็นยังไง
ค่ะเพิ่นจะปรับว่าอย่างแรกเนี่ยกิจกรรมแรกทำเรือสำหรับเด็กเล็กทำแค่เรือเดียวเนี่ย เยอะแล้วค่ะทำให้สำเร็จแค่เรือเดียว คุณพ่ออาจจะทำ1เรือคุณแม่ทำ1เรือลูกอาจจะทำ1เรือเพราะว่าแค่ให้เสร็จ1ชิ้นได้สำหรับลูกของเราที่วัย2ขวบถึง3ขวบเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าแม่ฟ่อนปรับปุ๊บแม่ฟ่อนจะปรับให้เหลือแค่ทำคนละเรือ จะวัสดุเหมือนกันหรือต่างกันได้อาจจะไว้ใช้เปรียบเทียบหรือถ้ามีเวลาเหลือชิวๆทำสัก2วัสดุหรือ3วัสดุตามจำนวนคน เอาที่หาได้ง่ายๆที่บ้านอาจจะเป็นเอากล่องพลาสติก หรืออาจจะเอาอะไรที่เราไปเทสก่อนเรื่องรอยเรื่องจม
บางคนก็ใช้รังไข่ก็ได้คือเล่นกับสิ่งที่เรามีอยู่แล้วครับไม่จำเป็นต้องพยายามที่จะไปซื้ออุปกรณ์แพงๆนะ
ใช่ค่ะ โอเคถ้าเป็นแม่ฟ่อนนะพอพูดแบบนี้แม่ฟ่อนจะปรับเลยแม่ฟ่อนจะปรับเอาทำเรือมาอยู่อันที่2ค่ะและอันแรกแม่ฟ่อนจะให้เทสวัสดุลอยจมก่อน ก็คือเอากะละมังมาวางแล้วก็หยิบของที่เรามีในบ้านนั่นแหละแต่คุณพ่อคุณแม่จะต้อง พอเทสไว้บ้างว่าขอตัวที่ลอยและจะเอาไปทำเรือต่อได้ แล้วก็ขออันที่จมแล้วระหว่างนั้นจะได้ให้ลูกเราหย่อนมันลงน้ำหย่อนมันลงน้ำถ้าเป็นตู้ปลาที่ไม่มีปลาอยู่ได้จะยิ่งเห็นชัดแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรกะละมังได้อ่างอาบน้ำได้อะไรก็ได้ที่ขังน้ำได้ กิจกรรมแรกขอเป็นลอยจมกิจกรรมที่2ขอเป็นทำเรือและกิจกรรมที่3ค่อยมาแข่งเรือกัน
แต่
โดยใช้การเป่าลม
ยังไม่รู้ว่าผลมันจะเป็นอย่างไร เพราะสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องทดลองกันนะครับ มันเป็นความสนุกของพ่อและแม่ด้วยที่เราได้ลองคิดกิจกรรมนะครับ
ใช่
แล้วก็เล่นกับลูกของเรา แล้วก็วัดผล observe เพราะฉะนั้นครับทุกคน เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะแจกตัวตารางที่เป็นไกด์ให้ทุกๆคนเนี่ยเอาไปเขียนเพิ่มเติมหรือเอาไปทำตามได้
ย้ำอีกรอบค่ะว่าตารางรอบนี้เป็น prototype อันที่1มันจะมีการปรับไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะพยายามร้อยเรียงและอะไรที่ซ้ำได้เราจะซ้ำเพื่อให้ลูกเราคุ้นเคยอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ย ไม่ต้องเตรียมอุปกรณ์เยอะมากจนเกินไปค่ะ อยากจะถามความเห็นของทุกคนด้วยเลยว่า ถ้าชอบตารางเหล่านี้ ลองเอาไปทำดูกันก่อน แต่ถ้าอยากให้แม่ฟ่อนช่วยเตรียมอุปกรณ์อะ แล้วส่งให้เป็นแพ็กเกจเป็นวีควีคเนี่ยสนใจกันไหม อยากจะให้แม่ฟ่อนทำตรงนี้ไหมเพราะว่าแม่ฟ่อนคิดอยู่ว่าอยากทำเพราะไหนๆแม่ฟ่อนต้องเตรียมให้สตองอยู่แล้วถ้าจะเตรียมเพิ่มขึ้นเนี่ย คิดว่าทำได้แต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายนิดนึงถ้าสนใจคอมเมนต์กันมาได้จะได้ลองคิดว่ามันจะประมาณเท่าไหร่อะไรยังไง
ครับ ต้อง บอกเลยว่า เราต้องลองทำก่อน อันนี้ในมุมมองของพ่อนะ
ใช่ ใช่
เราต้องลองทำดูก่อน ทำเป็นคลิปให้เห็นด้วยนะครับว่า
อือฮึ
ที่สตองเล่นเป็นยังไง มีการใช้อุปกรณ์อะไร
ใช่
แล้วผลที่ได้เป็นประมาณไหน แล้วก็คิดว่าเพื่อนๆเขาน่าจะเห็นภาพและตัดสินใจกันได้ง่ายขึ้นด้วย
ใช่
นะ ประมาณนั้นครับ เดี๋ยวรอติดตามกันดีกว่านะครับ
ค่ะใครอยากได้ตารางเล่นกับลูกธีมน้ำเวอร์ชันแรกเวอร์ชันที่1นะคะ Inbox เข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage โตไปด้วยกัน Family Journey ค่ะ
ครับ แล้วก็ในตารางอาจจะสังเกตว่ามันมีภาพของกิจกรรมต่างๆที่ใส่ไว้อยู่ ซึ่งบางอันเราอาจจะยังไม่ได้ทำเป็นคลิปออกมาให้ดู ก็ถ้าไหนที่ดูแล้วรู้สึกว่า เอ้ย
ไม่เข้าใจ
อยากให้ทำคลิปไม่เข้าใจว่ามันทำยังไงอ่ะ ก็
เมนมาได้เลยค่ะ
เมนมาได้ครับ เดี๋ยวจะทำคลิปไอ้ตัวกิจกรรมนี้แยกๆไว้ให้ด้วย
อย่าลืมนะคะ <laughs> อย่าลืมนะคะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาที่คลิปนี้มีความเห็นอะไรใส่ความเห็นได้เลยค่ะถ้าอยากได้ตารางเล่นนี้ inbox เข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage โตไปด้วยกันค่ะย้ำหลายรอบมากเลย สำหรับคลิปนี้แม่ฟ่อนขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ